เปิดอีกมุมไรอันไมค์หมดหนี้แชมป์หนึ่งร้อยแปดสิบสองสมัย ดราม่าชนะคนเดียว แท้จริงจิตใจงาม บริจาคกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เรียกว่าเป็นรายการที่หลายคนชอบดูมากๆ สำหรับรายการไมค์หมดหนี้ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เพื่อฟังเพลงเพราะๆจากเหล่าผู้เข้าแข่งขันที่งัดความสามารถมาร้องกัน โดยผู้ชนะในตอนนี้คือไรอันกาจบัณฑิต ที่ครองแชมป์มาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง สมัย ได้เงินรางวัลสะสมเกือบ ห้า ล้านบาทจนเกิดดราม่าหลายคนสงสัยว่าจะอยู่ไปถึงรายการเจ๊งเลยหรือเปล่า หรือต้องเปลี่ยนชื่อรายการเป็นไรอันไมค์หมดหนี้ บางก็แซวว่าอยู่จนรายการจะเป็นหนี้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามในขณะที่บางส่วนกลับมองว่าไม่ใช่ความผิดของไรอัน เพราะเจ้าตัวเก่งจริงเลยไม่แพ้ใคร และสามารถครองแชมป์ได้มานานขนาดนี้ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเพจรายการไมค์หมดหนี้ได้มีการโพสต์เปิดเรื่องราวในมุมน่าชื่นชมของไรอันนั่นก็คือไรอันได้บริจาคเงินให้มูลนิธิต่างๆจำนวน สองแสนเก้าหมื่นห้าสิบสอง บาท และด้วยความน้ำใจงามยังได้บริจาคให้กับผู้ท้าชิงอีกด้วย ซึ่งยอดตอนนี้ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันแปดสิบเก้า บาทแล้ว เรียกว่าทั้งมีความสามารถทั้งจิตใจดีจริงๆ